สวัสดีค่ะ ช่องสรัญญานะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกม แต่จะเป็นการให้เงินแม่กับพ่อนะคะ แต่ว่าจะพาพ่อเล่นเกมนะคะ ซึ่งที่ให้พ่อเลือกหัวหรือก้อย แม่เลือกหัวหรือก้อยนะคะ แม่จะเอาหัวหรือก้อย
แม่เอาหัว
พ่อเอาอย่างคะ
ก็ก้อยเลย แม่เอาหัว
พ่อเอาก้อยเนาะ จะเสี่ยงนะคะ สาธุค่ะ ก็ขอลา แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ เข้ามาชมคลิป คนที่เข้ามาเลยค่ะ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ทำสิ่งไหนก็ให้ประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แม่ก็ไปขอบคุณ สวัสดีค่ะ